นะครับ มันเครื่องมันเงียบเงียบมากแล้วก็อัตราเร่งมันพุ่งขึ้น
ค่ะ รถเก่าๆอย่างพี่เนี่ย NISSAN SALOON นี่เปลี่ยนไปเยอะเลย
อ่า ใช่ที่แรกก็ไม่เชื่อเหมือนกัน <laughs> แต่ได้ลองแล้ววันเนี้ยรู้เลย
<laughs> ติดตามเพจมานาน
ใช่ครับ
วันนี้มาพิสูจน์ด้วยตัวเองแล้ว
ใช่
สมคำล่ำลือไหม
สองสองครับ <laughs> รู้งี้มานานแล้ว
โฆษณานี่ครบ ไม่รู้มานะ คือไม่มัวแต่งงอยู่มันเป็นไปได้เหรอไม่น่าเชื่อ
ใช่ ใช่ครับไม่รู้มันตัวอะไรแล้วมันจะไปช่วยได้ยังไงอะไรเงี้ย
แล้วพอเห็นลุงติดเข้าไปแล้วพอเมื่อกี้วอร์มไล่ควันเป็นไงอึ้งไปเลย
อึ้งเลยครับ
เปลี่ยนทันที
ใช่ปกติเกียร์ออโต้อะมันจะแบบว่ามันจะอืดออกตัวจะอืดนิดนึง
ใช่เกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามใช่ต้องรอรอบ
ใช่ แต่อันเนี้ยมันพุ่งเลยมันเหยียบเหยียบนิดเดียวอะแต่นิดเดียว
แต่นิดเดียวไปเลยตัวเบาเลย
ใช่ ใช่ครับ
มันละเอียดมันแล้วไงฝากต่อเพื่อนนะพี่ฝากแนะนำเพื่อนนะ
ได้ครับ
ค่ะราคาไม่แพงด้วยขอบคุณนะคะค่ะอับแล้วนะคะ
ครับ ไม่แพงครับ
ดีเยี่ยมไหมพี่
ดีเยี่ยมเลยครับ
พิสูจน์ด้วยตัวเองแล้ววันนี้ จากติดตาม
ทีแรกก็คิดอยู่ว่ามันจะมีผลได้ยังไง
<laughs> ดูแล้วแบบไม่น่าเชื่อแล้วก็มองบางทีแบบเฮ้ยมันเป็นไปได้เหรออะไรเงี้ย
ใช่ ได้มาลองเลย
ลองด้วยตัวเองแล้ว20 ปีแล้วพี่พ่อหนูทำมาแล้วลูกค้าทุกคนก็ตะลึงนี้ทุกคนค่ะที่มา เนี่ยรอบมันไวขึ้นเห็นปะแค่ไม่ต้องแตะเลยรถก็ไหล
เนี่ย แล้วของเราพอดีเลย ญี่ปุ่นไม่รู้ว่าเอาอะไรไปใส่
<laughs>
คือของที่ใส่
จริงไหม
P-SAVE ขนาดพอดี
ไม่ได้ชาวบริษัทก็ไม่รู้ว่าเอาอะไรไปใส่แล้วมันพอดีอย่างนี้วะ
ฟังเสียงเครื่องดิเปลี่ยนไปเลย
มันเป็นไปได้ไง
ดีนิ่งนะพี่นะ
เครื่องเงียบ
นิ่งนะคะเสียง
แต่นิดเดียวก็พุ่งเลย
เครื่องเบาแล้วก็นิ่งขึ้นนะคะ
ใช่ครับ
แต่นิดเดียวพุ่งเห็นไหมคะฟังจากลูกค้าเองเลย อันนี้อยู่แถวสาย5นะคะแล้วก็เห็นในเพจมานานแล้วแหละแล้วก็ไม่รู้ว่าอยู่แถววัดไร่ขิงใกล้ๆบ้านพอรู้ปุ๊บรีบมาเลย
มาเลย
<laughs> แล้วก็เพื่อนๆรอกันจะมาติดอีกหลายคันเนาะ เยี่ยมมากๆแล้วไงฝากแนะนำต่อนะคะ
มาเลยครับ
นี่วอร์มไล่ควันนะคะNISSAN SALOON เดี๋ยวดูความต่างของเสียงกันนะคะ แหม จัดขึ้นไหม
เยี่ยมครับเครื่องใช่ผมเพื่อนเลย
เสียงเปลี่ยนเลยนะ ไม่น่าเชื่อ
เครื่องเปลี่ยนไปเลย
งงไปเลยเสียงเปลี่ยน
เครื่องพันเลย
พี่เราไปแตะเอง
แล้วเครื่องเงียบด้วยนะ
เงียบกว่าเดิมใช่ป่ะทุกทีจะมีเสียงแบบกิ้ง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 แซว
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ
ไปออกไปลองวิ่งกันสักครึ่งกิโล
เดี๋ยวลองแตะคันเร่งดู
เธอลองเบิ้ลเอง
ลองแตะคันเร่งดู
ก็นั่งเลยครับนั่งข้างในเลย นั่งข้างในเลย
แล้วพี่จะรู้ว่ามันต่างเยอะ ลองแตะคันเร่งดู <laughs> เป็น F1 ทุกคันเลยเห็นไหม
ใช่
<laughs> ไปเดี๋ยวพี่ถอยรถเดี๋ยวไปลองวิ่งกัน
อย่างนี้
ไงอันนี้ตรงนี้ปากท่อยางนะคะก็คือจากเนี่ยออกจากกองนี่แหละ
ฮะ
ทางออกจากกองอะนะคะเราใส่อีกตัวหนึ่ง
ใช่ห่างหน่อยอย่าใกล้นะ
นะคะใส่ตัวหนึ่ง
ใกล้นักมันไม่รู้ว่าอะไร
ตัวเนี้ยใส่ทีทีนะคะนี่ตัวนี้ใส่ทีที นะคะ แล้วก็มาเข้าตรงนี้อีกตัวหนึ่งถอดตะแกรงขึ้นนะ ยกกองขึ้นเนี่ยค่ะนะคะ การว่าใส่ได้2ตัวนะคะ NISSAN SALOON
เนี่ ย เอาทำบานขอบยัดเข้าไป
เนี่ยค่ะ ดันบานขอบยัดเข้าไปแล้วก็ดันเข้าไปนี่ตัวทีทีนะ จากตามคลิป2ตัวค่ะ เดี๋ยวเราประกอบนะคะ พี่แล้วเดี๋ยวเราจะไปวอร์มไล่ควันกัน
เนี่ย แล้วมันก็แข็งแน่นอยู่ตรงเนี้ย
ค่ะ อุปกรณ์มันจะมีขอบมีบ่าค่ะ มันจะล็อกพอดี
10 ปีมันก็อยู่อย่างเงี้ย
ค่ะ แข็งแรง
มันไม่ไปไหนหรอก
เพราะว่ามันมีบาทรองรับด้วย
ใช่ ไม่ต้องบำรุงรักษาอะไรเขาพี่
มันบังคับแน่นเลยเนี่ย
ขยันเป่าเปลี่ยนกองอย่างเดียว